ห้า อาหาร เก้า ชนิดที่ช่วยลดน้ำหนักลดพุงได้ผลไวสุดๆ สวัสดีครับผมโค้ชโจสุขภาพดีเราปั้นได้ วันนี้คุณดูแลสุขภาพตัวเองแล้วหรือยัง ไม่มีใครสามารถดูแลสุขภาพคุณได้ดีนอกจากตัวคุณ ฟังคลิปนี้จนจบครับ คุณจะรู้ว่าอาหาร เก้า ชนิดที่ช่วยลดน้ำหนักลดพุงได้ผลแบบไวสุดๆ ลดน้ำหนักลดความอ้วน ลดไขมันครับ ตามผมมาเลยครับผม ต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้เป็นอันดับแรกเลยครับว่าคนที่ลดน้ำหนักครับไม่ได้สำเร็จเพราะอะไร เพราะหนึ่งครับเลือกอาหารไม่เป็น ที่เหมาะสมกับคุณครับ สองครับทานอยู่ตลอดเวลาไม่หิว แค่อยากที่จะทาน สามครับผมชอบกินอาหารที่ไม่อิ่มท้องครับ ดังนั้นครับคุณจะต้องเลือกอาหารครับที่ทานแล้วอิ่มท้องครับ แล้วคุณก็ต้อง ชอบคิดว่าอาหารที่คุณทานแคลอรี่น้อยอาหารที่โค้ชโจครับจะมาแนะนำให้กับทุกคนครับ หนึ่งครับคืออาหารที่มีปริมาณเยอะแต่แคลอรี่น้อยครับ สองครับอาหารที่ทำให้เราอิ่มท้องนานไปกันแบบยาวๆครับผมโค้ชโจครับจะพูดถึงหมวดหมู่แรกคือคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งนั่นเองครับ ต้องฟังข้อนี้กันให้ดีครับ เพราะว่ามีคนผิดพลาดกันเยอะจากข้อนี้ครับ จากการทานแป้งไม่เป็นนั่นเองครับผม หนึ่งครับข้าวกล้องเลยครับผมปริมาณนะครับเท่ากับข้าวขาวเลยครับ แต่ข้าวกล้องครับมีกากใยที่เยอะกว่าข้าวขาวครับ ซึ่งข้าวขาวอ่ะจะไม่มีกากใยหรือว่าน้อยมากๆครับ หรือบางทีอาจจะไม่มีเลยก็ได้ครับ เพราะว่ามันโดนขัดสีไปจนหมดนั่นเองครับ จนมันขาวกากใยก็เลยไม่มีเลยครับ ทานเข้าไปครับทำให้เราได้รับน้ำตาลแบบเต็มๆครับ กลับมาข้าวกล้องกันต่อครับ เมื่อเราทานเข้าไปครับ จะค่อยๆเข้าสู่ร่างกายของเราทีนิดทีละนิดทำให้ร่างกายของเรามีเวลานำไปใช้ครับ และทำให้เราอิ่มท้องนานไม่หิวเลยครับ ผิดกับข้าวขาวอย่างสิ้นเชิงครับ ทานแป๊บเดียวครับ เดี๋ยวก็หิวและไม่อยู่ท้องครับ สองครับ ฟักทองครับ มีไขมันและโปรตีนด้วยครับ เมื่อเทียบกับข้าวขาวหนึ่งถ้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมโดยประมาณนะครับ เราจะ ได้คาร์โบไฮเดรต สามสิบหก กรัมครับ ถ้าคุณเปลี่ยนมาทานฟักทองครับ คุณจะได้ตั้ง หกร้อย กรัมครับ ที่คุณนะครับสามารถแบ่งทานได้ได้สองมื้อ สามมื้อแบบสบายๆเลยครับผม สามผลไม้ครับที่แนะนำคือ ฝรั่งและแอปเปิลเขียวครับ จะได้คาร์โบไฮเดรตที่น้อยมากๆครับ ซึ่งผลไม้ทุกอย่างอ่ะไม่ได้มีคาร์โบไฮเดรตที่น้อยเหมือนกันทุกอย่างครับ คุณจะต้องเลือกทานด้วยครับ การที่คนหลายคนอ่ะบอกว่าทานผลไม้แล้วไม่อ้วนช่วยลดความอ้วนผิดนะครับ แต่ถ้าจะให้ถูกต้องเลือกทานครับผม ทุเรียน มะม่วงสุก ลำไย ขนุน ถ้าคุณทานมากรับรองอ้วนอย่างแน่นอนครับ สี่ ผักต่างๆครับ ผักก็จัดอยู่ในหมวดของคาร์โบไฮเดรตและหมวดแร่ธาตุใยอาหารครับ เพราะว่ามันเป็นแป้งไงครับผม แต่มันครับมีแคลอรี่ที่ต่ำมากๆเลยครับ การทานผักครับจะทำให้เราอิ่มท้องนานไม่หิวด้วยครับ เพราะว่ามีกากใยไฟเบอร์ที่เยอะมากๆครับ โค้ชโจครับก็จะสรุปให้กับทุกๆคนนะครับ ถ้าคุณครับอยากลดความอ้วน ลดพุง ลดไขมันครับ คุณจะต้องตัดทานคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวครับ ก็คือแป้งที่ขัดขาวได้แก่ ข้าวขาว ขนมปังขาว ข้าวเหนียวขาวครับ ทานเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มครับ ถึงอิ่มจริง ไม่นานก็หิวอีกครับ ยังทำให้เราอ้วนแบบสะสมกันยาวๆครับ ถามว่าแล้วทานได้ไหม ทานได้ครับข้าวขาว แต่เมื่อเราครับเราทานเข้าไปร่างกายของเรานำไปใช้เป็นพลังงานได้หมดในแต่ละวัน ก็ไม่ทำให้อ้วนครับ แต่คนที่อ้วนอ่ะและมีน้ำหนักที่เยอะอยู่แล้ว และไปทานข้าวขาวของใหม่ครับยังใช้ไม่หมดของเก่าก็ยังมีอยู่ มันก็ยิ่งไปสะสมครับ กลายเป็นไขมันอีกครับ ก็แค่เปลี่ยนเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนครับ คือแป้งที่ไม่ได้ขัดสีครับ ที่มีใยอาหารที่อยู่เยอะมากครับ ได้แก่ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ รวมถึงครับข้าวเหนียวดำ ขนมปังโฮลวีต พวกธัญพืชต่างๆครับ ลองไปหามาทานกันนะครับผม หมวดที่สองครับ คือโปรตีนไม่ใช่คนที่กำลังลดน้ำหนัก อะไรแล้วก็ได้นะครับ ผมจะแนะนำให้กับทุกคนคือทานอิ่มอิ่มนานครับ หนึ่งครับ โปรตีนจากเนื้อสัตว์ เนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อต่างๆครับ ร่างกายใช้เวลาการย่อยประมาณสองชั่วโมงครับ ขึ้นอยู่กับการที่เราเคี้ยวละเอียดด้วยหรือเปล่าครับ สองครับ ไข่ของดีมีประโยชน์ครับ ทั้งไข่ขาวไข่แดงของดีราคาถูก ทานได้เลยครับ สองถึงสาม ฟองต่อวันครับ อิ่มกันแบบยาวๆ สามารถครับทานกับ กับข้าวหนึ่งอย่างไข่ต้มสองฟองก็ได้เลยครับผม สามครับ นมถั่วเหลืองไม่ใส่น้ำตาลนะครับ แคลอรี่น้อยมาก โปรตีนสูง โปรตีนจากธรรมชาติครับ รวมถึงเต้าหู้เลยครับผม โปรตีนนะครับที่ไม่แนะนำครับ คือเนื้อปลาครับ ทำให้เราย่อยเร็วมาก อิ่มท้องไม่นาน หิวเร็วอีกด้วยครับ โดยเฉพาะปลาแซลมอนสำหรับคนที่รักสุขภาพครับ จะให้แคลอรี่ที่สูงจากไขมันในปลาแซลมอนครับ ทำให้พลังงานที่เยอะเกินไปสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักครับผม ต่อมาครับคือไก่ปั่นครับ จะทำให้เราอิ่มท้องหิวเร็วครับ แถมยังได้รับน้ำตาลจากกล้วยหอมอีกด้วยครับผม กล้วยหอมครับจะให้แคลอรี่ถึงร้อยแคลอรี่เลยครับ ยิ่งนะครับรวมไก่ปั่นและกล้วยทั้งหมดครับ เราจะได้ถึง สองร้อยสามสิบ ถึง สามร้อยห้าสิบ แคลอรี่ครับ ขึ้นอยู่กับยี่ห้อต่างๆด้วย เนื้อสัตว์ที่โดนบดโดนปั่นมาแล้วครับ จะทำให้รู้สึกหิวเร็ว ไม่อยู่ท้องเท่ากับทานเนื้อสัตว์แบบธรรมดานั่นเองครับผม สี่ ต่อมาครับหมวดที่สามครับไขมันใครอยากลดน้ำหนักให้ไวอย่าไปกลัวไขมันครับช่วยในการสร้างวิตามินสร้างฮอร์โมนต่างๆให้กับร่างกายให้เราครับทานหนึ่งเท่าเท่ากับน้ำหนักตัวครับหนึ่งครับคือถั่วไขมันดีครับจะเป็นพวกถั่วเปลือกแข็งถั่วอัลมอนด์ถั่วลิสงถั่ววอลนัทครับเพราะว่ามีเวลาในการเคี้ยวทำให้เรารู้สึกอิ่มท้องนั่นเองครับสองครับอะโวคาโดครับไขมันชนิดดีที่อยากแนะนำสามารถครับนำประกอบ ไปประกอบใส่อาหารต่างๆได้ครับสลัดต่างๆพวกยำต่างๆทานเปล่าๆก็ได้ครับเมนูมีเยอะแยะมากมายครับไขมันครับที่ไม่อยากแนะนำครับคือน้ำมันทุกชนิดเลยครับที่เราเอาไปปรุงใส่ในอาหารต่างๆในตอนที่กำลังลดความอ้วนครับเราจึงต้องเลือกอาหารที่ได้เคี้ยวเพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกอิ่มท้องนานนั่นเองครับผมก็เอาวิธีที่ครับโค้ชโจมาแนะนำให้กับทุกคนครับไปใช้กันครับแต่ครับก็อย่าทานเยอะจนเกินไปนะครับทานแค่พอดีเหมาะสมกับการทำงานทำกิจกรรมต่างๆในแต่ละวันครับแล้วก็ควรออกกำลังกายครับช่วยด้วยยิ่งดีมากๆครับผมอันนี้ครับก็คือความรู้ดีๆครับที่มาแบ่งปันกับทุกๆคนครับถ้าใครนะครับถูกใจคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอกันนะครับแล้วมาเจอกันใหม่กับโค้ชโจสุขภาพดีเราปั้นได้ครับผม แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึงร้อยสูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณของผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุห้าสิบ หกสิบก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน